ฟิโล โอ้โห ชื่อร้านสรดีการ์เด้น นี่ก็อย่างกับ ต้นไม้โรงแรม อันนี้ได้เห็นราคา 550 บาท นะครับ ก็ อันนี้ 650 บาทนะครับ โอ้โห นี่ฟิโล ใหญ่เลย อันนี้แบบอะไรเขาเรียก มะละกอโอ้ ใหญ่โคตรๆ ครับ นั้นต้นจิ๋วๆนั่นนะครับ ที่ใบขาดๆนะฮะ800 บาท ส่วนต้นนี้ 350 บาท โอ้ ดูแลต้นหลังๆใหญ่โคตรๆอันนี้ยังกับ ต้นประธาน โอ้ นี่ครับ โอ้โห ร้าน นี่ครับ อยู่ในงานนี้ เบอร์ 12ช่าง สวยงามเหลือเกิน